สวัสดีครับลูกค้า สำหรับ อะไหล่ที่มันหลุดนะครับ ลูกค้าจะเห็นมันจะมีอุปกรณ์อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ มันอยู่อย่างนี้นะตอนแรก อยู่อย่างนี้ สาเหตุเนื่องจากเราผลิตด้วย handmade เกือบทุกอัน ว่ามันอาจจะมีบางเหตุการณ์ที่สกรูน็อต2ตัวนี้ครับ ที่เห็นนี่ครับ มันไม่แน่น เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆนะลูกค้า นะครับ มันหลุดมาเนี่ยลูกเฟืองสองตัวนี้มันขี่กันอยู่ ให้ลูกค้าหมุนออก หลักแรกมันอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยลูกค้าหมุนออก เนี่ยหมุนออกปุ๊บ หมุนออกปุ๊บมันจะมีหมุนออกมามันจะเจอสกรูสองตัวนี้ มีน็อตตัวหนึ่งแล้วก็แหวน วิธีประกอบกับลูกค้าก็วางด้านนี้ลงไป เอาแหวนวางในร่อง แหวนวางนี้ครับแหวนวางนี้ แหวนวางแล้วก็ลูกค้าก็สกรูลงไปเลย ใช้สว่านนะครับหัวแฉกสี่หัว สกรูลงไปเลย เล็งให้มันตรง นี่ครับเล็งให้มันตรงแล้วก็สกรู จับให้มันตรงนั่นเอง เนี่ยลูกค้าก็สกรูให้มัน ให้แน่นพอล้างมือครับเนี่ย ล้างมือแล้วก็ หยุด ปล่อยนี่ก็แน่นแล้ว นี่คือฐานที่รองรับตัว หัวนี้แล้วลูกค้าก็วางลงร่อง กดลงไปแล้วก็หมุนขวานิดนึงปึ๊บอยู่แล้วครับเสร็จแล้วครับ เวลาปั่นก็ตัวนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ จะหมุนเนี่ย เวลาปั่นซัก เรียบร้อยครับ